ไปหา trade Ghost Cameraman ก็หา trade ไม่ได้สักที จะเติม Robux เองก็โคตรจะแพงเลยตั้ง 179 บาท อยากได้ unit ที่ถูกปลอดภัย วันนี้พี่มีทางออกดีๆ ที่BloxTH เว็บไซต์ที่รวบรวม unit ต่างๆ ใน map Toilet Tower Defense ตอนนี้มีflash sale ลดราคาสินค้ามากมาย แถมยังมีมินิเกมต่างๆ ให้น้องๆลุ้นรับ unit rare ๆอย่าลืมเข้าไปใช้บริการที่ bloxth.com นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ bloxth.com เรียบร้อยแล้วนะครับผม เข้ามาถึง login ID ของตัวเองไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็กดที่เติมเงินครับ ผ่าน True Wallet Gift True Wallet พร้อมเพย์หรือพร้อมเพย์ QR Code นะครับ มีทั้ง 3 รูปแบบเลยครับผม เลื่อนลงมาด้านล่างครับ สินค้าขายดีประจำสัปดาห์ Toilet Tower Defense กดไปหัวข้อนี้ครับ Unit Toilet Tower Defense ปุ๊บ หลังจากกดเข้ามาแล้ว ให้เราอ่านคำแนะนำในการสั่งซื้อนะครับ พออ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็เลือก unit ที่เราต้องการนะครับผม เราต้องการ unit ตัวไหน เราก็กดไปที่ unit ตัวนั้นนะครับ แต่วันนี้พี่จะมากดตัวนี้ครับ Ghost Cameraman ไปหลังจากกดไปแล้วก็ดูให้ใส่ ID Roblox และ Password เราก็กรอกไปตามนี้เลยนะครับ หลังจากกรอกแล้วอย่าลืมทำตามขั้นตอนนี้ด้วยนะครับผม ถ้าใครไม่ได้รับสินค้า เพราะว่าไม่ได้ทำตามขั้นตอนสุดท้ายนี้นะครับ หลังจากทำหมดเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยัน แล้วก็รอทาง bloxth.com เข้าไปส่งสินค้าให้เราเรียบร้อยเลยนะครับผม แล้วเจอกันในเกม และตอนนี้ผมก็ได้Ghost Cameraman เข้ามาอยู่ในกระเป๋าผมแล้วครับ บอกเลยว่าโคตรจะถูกใจเป็น unit ที่แรงมาก ละลายบอสได้ดี และน้องๆทุกคนห้ามพลาดเลย unit ตัวนี้เป็น unit ที่ทุกคนต้องมีติดตัวไว้ในกระเป๋า ใครอยากได้ unit ดีๆ แบบนี้แบบพี่อย่าลืมเข้าไปใช้บริการที่ bloxth.com นะครับ bloxth.com ปลอดภัยมั่นใจไว้ใจได้ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการนะครับ แล้วน้องๆจะได้ unit ดีๆเหมือนพี่เอามาเล่นให้มีความสุขนะครับผม คลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า